สองศูนย์โอ้โห
แล้วก็พ่อค้าพ่อค้าแล้วจะพูดไปประมาณสองไม่เกินไม่เกินพันสอง
ครับ
นี่ออก
ก็ลักษณะก็คือว่า ผมผมก็ไม่
อืม
ไม่ไม่ ไม่แบ่งกัน
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้ อาจจะขายสักตัวหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่า เป็น เป็นตัวเถิกอะมันพอมันโตกว่านี้มันคงเลี้ยงยาก
อืมมันมัน มันเรื่องยาก
ครับ มันเลี้ยงยาก
แต่ว่าช่วงนี้มัน มันเขาเรียกอะไรนะตลาดนัดมันไม่ค่อยเดินมันก็เลยราคาราคาวัวมันก็เลยไม่วิ่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สองในรัฐบาลได้มีโครงการที่จะ ที่จะมาซื้อมาอะไรมันเลยราคาวัวก็ไม่ไม่เดินช่วงนี้
ครับ
ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรละเราก็
นั่นแหละ
เราก็ถือว่า เราก็ถือว่า อ่าตอนนี้ ตลาดวัวคือตลาดเนื้อ
ครับครับ
ตลาดเนื้อมัน
มันแค่ตลาดเนื้อธรรมดา
ครับตลาดเนื้อธรรมดา แต่เนื้อธรรมดานี่เนื้อราคาเนื้อไม่เคยตกนะ
ก็ไม่เคยตกแต่แต่ราคาตรงนี้มัน
อ่า
<laughs> ที่ตอนที่ตอนที่ราคาวัวตกมากๆอ่ะ
อืม
เออราคาเนื้อก็ยัง
เหมือนเดิม
ยังมากกว่าเดิมอีก
ยังมากอ่ะ
สามร้อยกว่าอีก
ร้อย
แต่วัวราคา ตัวหนึ่งไม่หมื่นสองหมื่นสองหมื่นสาม
อืมไม่แค่นั้น
โอ้ ผมบอกว่าไอ้นี่มันมันอะไรกันเนี่ย
อืม
เพียงแต่ราคาตลาดไม่ได้แล้วเมื่อก่อนนี่ราคา อาวัว ส่งต่างประเทศมันเยอะไปเวียดนามไปอะไรมันเยอะ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีไง
แต่นี้ไม่มี อันนี้ไม่มี
เพราะมันเป็น มันไปเจอโควิดบ้างแล้วก็
ครับไม่มี
โอ้ ทีนี้การส่งเดี๋ยวเพราะว่าเวียดนามนี้มันเริ่ม
ครับ
ตลาดมันเริ่มจะตันเพราะอะไร มันซื้อของเราไปเยอะแล้วมันไปมันไปพัฒนา
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่เวียดนามเขาเป็นอย่างนั้น
อย่างอย่างควายเหมือนกันสมัยเก่าที่ผมอยู่นะ
ครับ
เขาจะมาหาเลยว่า หาให้ตั้งแต่ อายุ สองปีครึ่งขึ้นไปแล้วก็น้ำหนักสามร้อยขึ้น
ครับ
มันถึงเอา
ครับ โอ้แต่เวียดนามนี่เข้าไปพัฒนาไป
แต่แต่เขาซื้อในราคาแพง
ครับ
แต่ต้องได้สเปคเขา
ครับ
เขาไปพัฒนา
ครับครับเห็นเห็นตอนนั้นเยอะทีเดียว
ครับ
เวียดนามซื้อไปเยอะเยอะมาก
เยอะมากจริงๆอ่ะ
ครับเยอะมาก แล้ววัวสกลนครนี่ขายให้เวียดนามเยอะทีเดียว
แล้ว แล้วคราวนี้วัวงามควายงามของเรามันจะหมดไปไง
ครับหมดไป หมดไปแล้วเราก็ไม่พัฒนาต่อ <laughs> โอเคครับ
เรา ค่ะค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับอนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
สวัสดีครับ ญาติญาติญาติธรรมที่รักทั้งหลายครับสวัสดีครับ วันนี้ <laughs> ก็ พระมาสององค์ตามปกติแล้ว ญาติธรรมที่มาใส่บาตรก็ มามาครอบครัวเดียวมาสองสองครอบครัวนะครับแต่อีกครอบครัวหนึ่งมาแล้ว มาก่อนมาแต่เช้าเลย แล้วก็ รอไม่ไหว กลับก่อนผมยังไม่ออกจากบ้านก็กลับก่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็ไปใส่ ที่หน้าบ้านท่านก็ได้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเพราะที่หน้าบ้านท่าน ก็มีพระมาบิณฑบาตเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็ บอก ท่านไปใส่หน้าบ้านก็ได้แต่ตอนนี้โดยปกติเนี่ย โดยปกติเนี่ย ท่านจะมาใส่ที่นี่ มาใส่ที่นี่เพราะว่า ได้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 มีความสุขนะครับได้มีความสุข ได้มีความสุขกับการที่ได้พูดได้คุยกับ อ่า อ่าสหธรรมิกทั้งหลายนะครับที่ได้คุยกัน ว่า มีมีบุญมีทานอะไรก็บอกกันนะครับ อ่าก็จะข้าพามาดู พามาดูข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวที่หว่านไว้ อ่าที่หว่านไว้เอ้า ขึ้นเยอะนี่ขึ้นเพียบเลย เห็นไหมครับโอ้ตัวอาจจะไม่เห็นถ้าพรุ่งนี้เราก็น่าจะเห็นนะครับ พรุ่งนี้วันนี้นี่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 ขึ้นเพียบ ขึ้นเพียบเลยแต่นี่อาข้าวตรงเนี้ย มันไม่มันไม่ ไม่ไหลไปที่อื่นฝนตกก็ไม่ไหลเพราะว่ามันจะ อ่าเราเราไถกลบไปแล้วเราไถกลบไปแล้ว ขึ้นโอ้น่ายินดีน่ายินดี น่ายินดี แต่เดี๋ยวไปดูทางโน้นหน่อยว่า เอ่อ ว่า เอ่อ มันจะ ขึ้นมากไหมเพราะว่าเกิดจากน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากน้ำเมื่อวานวันก่อนฝนตกน้ำท่วมเมื่อคืนก็ตกครับเมื่อคืนก็ตกแต่ตกไม่มาก ตกไม่มากนะครับเห็นไหมฮะงอก งอกเยอะแล้วงอกเยอะแล้วแต่จะงอกพร้อมกับหญ้าไหมเนี่ย นะครับ งอกพร้อมกับหญ้าไหมง่าหญ้าก็งอกอยู่นะครับ เอ่อ ทางด้านนี้ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ สังเกตดูทางด้านนี้ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ งอกแต่ไม่มากเท่าไหร่ แล้วงอกไม่ยาวเท่าไหร่นะครับงอกงอกอยู่งอกอยู่ งอกอยู่ แต่ตรงที่ ตรงที่น้ำขังไม่งอกแน่นอนตรงที่น้ำขังไม่งอกแน่นอนนะครับ ตรงที่น้ำขัง นะครับ เราจะพากันมาดูความก้าวหน้านะครับความก้าวหน้า ของของ ของของการ ของการเจริญเติบโตของข้าวข้าวเหนียวดำนะครับข้าวเหนียวดำ แต่ข้าวดอ ข้าวดอที่หว่านเป็นกล้าน่ะโอ้งอกน่าชื่นอกชื่นใจนะครับ งอกน่าชื่นอกชื่นใจแต่ตรงนี้ก็งอกเยอะแล้วเนี่ยงอกเยอะ แต่ตรงที่น้ำท่วมมันจะไม่งอกสิ มันจะไม่งอกน้ำขังอยู่เนี่ย นะ เมื่อคืนตกเมื่อวานก็เอาออกมาแล้วน้ำน่ะเมื่อคืนตกมาหน่อย เมื่อคืนน้ำตกไอ้ฝนตกมาหน่อย ก็ขังไว้อีกขังไว้อีกก็ไม่ต้องงอกแล้วตอนนี้ไม่ต้องงอกแล้ว นะครับ ไม่ต้องงอกแล้ว นะครับ อืมก็ ก็ชื่นอกชื่นใจนะครับก็ เอ่อคือสรุปแล้วว่า ได้กินข้าวเหนียวดำแน่ๆนะครับได้กินข้าวเหนียวดำแน่ๆนะครับ ก็ ก็ได้กินมากอยู่นะครับได้กินมากอยู่ นะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ คือเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวว่า เอ่อมันไม่งอกเพราะว่าน้ำมัน ฝนมันตก กลัวไอ้ข้าวเม็ดข้าวที่มันอยู่ ข้างล่างเนี่ย มันถูกน้ำมันถูกน้ำ พัดมันถูกเออมันถูกน้ำท่วมแล้วมัน หญ้ามันก็จะเน่า ไม่ทราบว่าเสียงจะได้จะได้จะได้ยินไหม นะครับไม่ว่าเสียงไม่ทราบว่า เสียงจะได้ยินไหม อาจจะไม่ได้ยินก็ได้ นะครับ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่ม เอ่อ มา มาเป่งน้ำทิ้งแล้วนะครับ มาเป่งน้ำทิ้งแล้ว นะครับนี่เขาก็เป่ง เป่งเอาน้ำออกนะครับเป่งเอาน้ำออก จากนี้เพราะน้ำมันท่วมนะครับน้ำมันท่วม ก็ก็เราก็ทำอย่างนี้แหละ แล้ว แล้วเป่งเสร็จนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะต้องสูบน้ำจากบ่อเข้ามาในนี้ ตอนนี้วิธีการสูบนะ มันต้องไปตั้งคันทางด้านโน้นก่อน ไปตั้งคันทางโน้นสูบไปทางโน้น แล้วจึงค่อยๆอาละเลงมาทางนี้ถ้าสูบตรงนี้ก็ เท่ากับว่าเราต้องสูบน้ำทิ้งไปเฉยๆนะครับ น้ำทิ้งไปเฉยๆ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับก็ มาดูทางด้านนี้บ้างมาดูทางด้านนี้บ้าง วันนี้ขอคลิปยาวหน่อยนะครับขอคลิปยาวหน่อย ก็อาจจะสัก สิบสองนาทีสิบสามนาทีนะครับขอคลิปยาวหน่อย เพราะว่า เอ่อ จะพาดูทั้งสองแปลงนะครับ จะพาดูทั้งสองแปลง นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันมาถึงนี่เลยไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้หว่านนะตรงนี้ไม่ได้หว่าน เนี่ยไม่ได้หว่านแต่มาเต็มหมด ถามทำไมมาเต็มหมด <laughs> เพราะว่าเวลาฝนตกมันพาเอามันพาข้าวทางโน้นไหลมา ไหลมาก็มาเต็มหมดก็ถือโอเคถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดี นะครับแต่ว่าทางนี้มันก็จะไม่ไม่หนาแน่น นะครับทางนี้ก็จะไม่หนาแน่น นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด อ่าสุดยอด นะครับ ก็เอ่อก็ดูนะครับก็ดู ดูไปเอ่อดู ดูเม็ดข้าวนะครับดูเม็ดข้าวที่มันงอก ดูข้าวปลูกที่มันงอก ก็ประมาณเอ่อประมาณ ประมาณเอ่อ สิบกว่าวันก็ ถอนได้ถอนเอาไป ถอนเอาไปปักดำได้นะครับสิบกว่าวัน นะครับ โอ้ อืม อันนี้ก็ลูกลูกโตพอใช้ได้นะครับลูกโตพอใช้ได้ อันนี้คือ คือคือพันธุ์บาฮีนะครับคือพันธุ์บาฮี นะครับ นะครับ อันนี้อ่าเห็นไหมครับ อ๋อได้กินแน่นอนครับได้กินแน่นอน อ้าวแต่ที่จะได้กินคือผมต้องเก็บไปแล้ว นะครับผมต้องเก็บไปแล้ว เก็บไป เก็บไป เก็บไปจิ้มน้ำพริก เหมือนอ่า เหมือนมะม่วงขบเพาะนะครับ มะม่วงขบเพาะนะครับ เหมือนนะครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้ก็กินได้ เอ่อ แต่ผมไม่ได้กินเพราะว่า <laughs> พูดไปก็ เขินๆ นะครับที่ไม่ได้กินเพราะว่า เอ่อ ฟันเรามัน แขวมันหลอยครับ <laughs> แขวแขวมันหลอย อืม นะครับพา พามาดูข้าวนะครับเขาปลูกหว่านหว่านแล้วมันก็ มันก็เอ่อ เจริญเติบโตดีแต่พอฝนตกปุ๊บเนี่ย มันมีน้ำขัง มันนี่มันมีน้ำขังมันก็ เอ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อจะ ไม่ค่อยจะ เจริญเติบโตเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เอ่อเป็นพันธุ์บาฮีเช่นเดียวกันนะครับพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์บาฮีเช่นเดียวกัน นะครับ พันธุ์บาฮีนี่เป็น เป็นพันธุ์ที่กินอร่อยนะครับกินอร่อย เขาก็ขายกันครับ ถ้า ถ้าโดยทั่วไปทางบ้านเราเนี่ย ทางบ้านเราทางสกลนครเนี่ย เขาก็ขายกันอยู่ในราคา ในในราคากิโลละ กิโลละอ่ากิโลละ เอ่อถ้ามาซื้อที่สวนก็กิโลละห้าร้อย ถ้าเอาไปส่งหรือเอาไปนั่นเนี่ยก็จะกิโลละหกร้อยนะครับพันบาฮีนี่นะครับ เออ โอ้โหร่วงเยอะมาก ร่วงเยอะมากนะครับ อืม นะครับก็ดูก็ดูนะครับดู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 นะครับก็ให้ดูได้แค่นี้แหละ ที่จะเปิดให้ดูก็ไม่ได้ ก็ดูตรงปลายมันนี่แหละอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะมันร่วงซะเยอะ อืม เดี๋ยวผมต้องมา ปรับปรุงการห่อใหม่อีกเนี่ย นะครับ เอ่อ ก็ก็ได้ข้าวนะได้ข้าวพอ พอปักดำได้แล้วนะครับพอปักดำได้แล้ว อีกสองอาทิตย์ก็จะจะงามแล้วครับจะงามแล้ว เอ่อ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ อ่าขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้อ่าเวลาเกินมาเยอะนะครับ มัวไปเก็บอินทผลัมเวลา เวลาเกินมาเยอะตั้งสิบห้านาทีนะครับก็วันนี้ขอลง ขอลงแค่นี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ห้องให้ห้อง ให้ช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อย อ่า ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเข้ามาชมกันนะครับสวัสดีครับ